สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Army R สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองผมขายแล้วมือสองนะผมจะย้ำทำไมเนี่ย เออนะตัวนี้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ ถือว่าสภาพค่อนข้างใหม่ นะผมตัวนี้อัพแบริ่งมาแล้วนะ มาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องก็จะมีตัวปืน magazine คู่มือยังอยู่นะครับ คู่มือยังอยู่ นะครับผม แล้วตัวนี้ไอตัวท่อในนะครับ ลูกค้าเจ้าของเก่าเขาไปขัดสี ออกนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละพวกก๊อกอะ ต่อให้ไม่ขัดสีออกตรงนี้มันก็ถลอกอยู่ดีนะครับ สไลด์ก็เป็นสีดำ นะครับผม อ่ะ ตัวปืนถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างใหม่นะครับ ค่อนข้างใหม่ นะครับ สไลด์นี่เป็นสี สีสีดำนะเดิมจะเป็นสีดำหมดทุกตัวนะทุกตระกูลก๊อกยกเว้นพวกเป็นตัวแต่ง อาจจะเป็นสีทองบ้างสีเงินบ้างนะครับ แต่นี้เขาลอกสีมานะครับ ตัวนี้อัพแบริ่งมาแล้วนะครับ อ่ารับแบริ่งแล้วตัวนี้ราคา สองพัน นะครับ พร้อมเล่น สองพันสามร้อย ฟรีค่าจัดส่ง นะครับ ตัวนี้อัพแบริ่งมาแล้ว นะ อ้าวลืมกดนี้ นะครับ แล้วดูภายในครับ ภายในเขาใหม่ไหม รอยยังน้อยอยู่เลยครับ ถือว่ารอยยังน้อย นะครับ อ่า สองพันรวมส่งนะครับ พร้อมเล่น สองพันสามร้อย ก็ฟรีส่งเหมือนกัน นะครับ ให้มาดู magazine ใหม่ไม่ใหม่ให้ดู magazine ยิงเยอะหรือน้อยนะครับ ตัวนี้ถือว่ายิงค่อนข้างน้อยนะครับ รอย ก็ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าสภาพค่อนข้างดีนะครับ มีรอยถลอกแค่นี้เอง รอยตอกวาล์วถือว่ายังน้อยนะครับ ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่บี้นะครับ ถ้าตัวไหนยิงเยอะสังเกตตัววาล์ว รอยจะบี้นะครับ นี่ถือว่าสภาพใหม่เลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่อง safe จริงๆอ่ะ พวกก๊อกอ่ะ มันจะมี safe อยู่ใต้นี้นะครับ จะ safe ได้ต่อเมื่อเรา ขึ้นสไลด์แล้วนะครับ ขึ้นปุ๊บอ่ะเนี่ย ล็อก safe นะครับ แต่สุดท้ายเราก็ลืมอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ตอนผมเล่นน่ะ ผมก็ไม่ได้ใช้หรอก เพราะไปเสร็จแล้ว เราก็ต้อง safe นิดนึงเนาะ save ตัวเองนะครับ ปลด safe นะครับ แล้วก็ลั่นไก โอเค ประมาณนี้นะเราไปชมการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับ มารีวิวเจ้าตัวก๊อกสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น Gen สามนะครับ เป็น Gen สามนะ ของ Army นะครับ ผมเป็นสี ดำท่อเงินหรือที่บอกท่อลอกสี แล้วก็เฟรมเป็นสีทรายนะครับ มันก็จะดูก็สวยดีนะ ดำทรายนะครับ สวยๆนะ โอเค ถึงเวลาทดสอบยิงนะครับ วันนี้ฝนตกอากาศมันจะค่อนข้างเย็นนะครับ ความแรงก็เดี๋ยวรอดูดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกว่า มันไม่ถูกกับอากาศเย็นนะครับ ช่วงนี้ พวกแก๊สนะครับ แล้วช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆนะครับ ใส่ลูกไปแล้วนะครับ จะมาวัดความแรงเอาลืมอัดแก๊สเดี๋ยวยิงไปแก๊สหมดอีกนะครับ เวลาอัดแก๊สเจ้าตัวเนี้ย <coughs> จะมีสักล่างเห็นไหม เราก็ดึงมันลงมาเราก็เลื่อนไป นะครับมันจะมีวาล์วแบบนี้ เวลาเติมแก๊สเราก็ตั้งให้มันตรงๆแล้วกดลงไปนะครับ กดค้างไว้ประมาณ หกถึงสิบ วินาทีนะครับโดยประมาณ อ่าแล้วเราก็ปิด แค่นี้เองนะครับ คืออาจจะเติมแก๊สลำบากหน่อยอ่ะแต่ความรู้สึกผมว่ามันก็เท่ไปอีกแบบเพราะว่าตูดแม็กมันมีลายก๊อกนะครับมันไม่มีรูถ้าเป็นพวก ดับเบิลยู เขาจะเจาะรูมาให้นะครับผม อ่า ขอความแรงนะครับ สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ห้า สามหนึ่งเจ็ดอู้นี่ขณะอากาศเย็นๆยังได้ความแรงขนาดนี้นะครับ เอาง่ายๆคือนัดแรกเนี่ยสามศูนย์หนึ่งนัดที่สอง สามศูนย์ห้านัดที่สาม สามหนึ่งเจ็ด เอาจริงความแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นหรอกครับบางทีอาจจะองศาปืนจะเพี้ยน นะครับอ่ะเดี๋ยวอีกทีอีกนัดหนึ่ง อ่ะสองเก้าเก้าเห็นไหมนะครับความแรงก็ประมาณนี้แหละประมาณสามร้อยนะครับไม่เกินสามร้อยสิบนะครับผมโอเคเช็คลูกก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เทคความแม่นยำกันนะครับว่า ผมระยะ ผมจะยิงระยะประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรโดยประมาณนะครับโอเค โอเคครับมาทดสอบความแม่นยำกันนะครับ เหมือนเดิมครับไอ้เป้าดำ ถังสีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับ มาดูครับว่าระยะประมาณสิบ ตีประมาณสิบเมตรแล้วนะครับไม่เกินสิบ ไม่เกินสิบสองเมตรแล้วกันนะหรือจะโดนไหมนะครับ อืม โดนนะ ถังมันมันเป็นถังสีประมาณถัง ถังใหญ่ถังเหล็กอะไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่แต่ถือว่า ถ้าเป็นคนเนี่ยผมว่าโอเคอยู่เมื่อกี้ยิงไปสี่เข้าไปสาม นะครับแบบยิงลงสนามนะหรือซ้อมยิงเป้าเนี่ยถึงว่าถ้าเทียบกับที่ผมเห็นลูกวิ่งไปอ่ะการเกาะกลุ่มมันอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสโดนไหมก็โดนนะครับถือว่าโอเคอยู่ความแม่นยำนะครับผมโอเคเนาะหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับเราแม็กออกก่อน ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา ไลน์ แอท bkairsoft นะครับผมโอเคครับหรือว่าท่านใดหาหาชื่อ search ไม่เจอหรือว่าจะ กดลิงก์ขี้เกียจพิมพ์ ad เหมือนดูแล้วเรากด คำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปแล้วจะมีลิงก์เพจลิงก์ไลน์นะครับแล้วก็เป็นลิงก์ของอัปเดตสินค้านะครับผมเข้าไปดูกันได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ